หญิงคู่นะครับ
สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมา
รุ่งนภากรรัศมีจากบางสะพานกับน้องตองโสกันนิกาจากสตงนะครับ
ชมมวยหญิงต่อยกันครับ งานการกุศลครับพี่น้องติดตามเลยครับ
ก็จะนะครับ ให้ท่านนะครับได้นะครับ ชมกับ
ของพวงมาลัยจะให้นักมวยทั้ง
นี่ครับพี่น้อง นักมวยขึ้นแล้วครับ
สองท่านครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นักมวยบ้านเองครับพี่น้องนักมวยบ้านเอง
เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวผมมึงมวยก่อน
ท่าน
ครับครับ
เพราะว่าตัวนี้ผมโมโหเด้
คุณหมอครับ
ครับครับ
แต่ว่าไอ้พวกไหนผมหูมาจากใกล้ผมเองอันนั้นก็ใกล้ผมนั่นน่ะมันยืนอยู่ข้างหลังอยู่น่ะ
อ๋อ คนนี้หลานครับหลานครับคนนี้หลาน
เดี๋ยวนะครับรอ
นี่ครับพี่น้องชมหน้านักมวยแดงครับไฟแดงครับ
เอามาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ดาดกับช่องยินเรือ
ครับพี่น้อง
ของพวงมาลัยของพวงมาลัย
ตอนนี้ กำลังของพวงมาลัยให้แล้วครับ
ของพวงมาลัย
มวยขึ้นเวที
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอประยงชมวรถายี
ครับมวยไหวคู่แล้วครับตอนนี้
สำหรับจบคู่นี้และผู้จักของพวงมาลัยคู่ต่อไปนะครับ
ใช่ผมเล่นนะ
อบต.สุรชัยกลาง
พี่อย่าเครียดให้ผมนะ
เอาเล่นเลยครับเล่นตาม
ขุนทดอบต.
ผม
หมู่ที่
สบาย
เล่นแดง
11เตรียมไว้ด้วยนะครับ
เล่นแดง อ๋อครับ
ผมเล่นแดง จริงผมเล่นแดงตั้งเงินเตี้ยแต่ว่าแดงมันได้กำยำล่ำ
แดงในลอย แดงในลอย
ครับ ครับอันนี้มันลอยแต่ว่านั่นมันเตี้ยจริง จริงผมถ้าผมเล่นแดงต่อ3-1ผมก็กล้าเล่น
จะมาวันวันกับมวยชุมพร อย่างน้องตองสอกันนิกาจากสตง สำหรับ
แดงมาแดงมา
นะครับ น้องตองนี้ก็เป็นลูกสาวมวยดังมวยเด่นในอดีต
แดงมา แดงมา
นะครับเอ็ดดี้สอวันชาติลูกสาวหรือว่าใจสิงห์สอสตงบน
ครับพี่น้องยกหนึ่งเริ่มแล้วครับตอนนี้
สนุกแล้วกันนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่เดียวบอกว่าให้สนุกค่าตัวไม่เสี่ยง ถ้ามีให้ หลังจากจบคู่นี้แล้วนะครับอบต.สุรชัยเตรียมไว้ด้วยของผม อาจารย์อนุวัฒน์สับเข้าไปเลยเกาะเลยครับ
เออ
เราเล่นวงในกันบ้าง ไม่ได้ร่ำทำเพลง เอามาตีกัน สำหรับ รุ่งนภา เอาครับมาแล้ว น้องตองก็ยังไม่เต็มที่รุ่งนภาเข้าไปต่อยขวาโดนขวาคืน อ้าวต่อยซ้ายเกี่ยวได้ตีได้หรือไม่อ้าวเกาะได้ตรงนี้ แทงเข้าคืนมานะครับเกาะได้แม่จะเวียนแต่ว่าทางนั้นน้องตองก็ยังเหนียวแน่นอยู่รุ่งนภาเห็นท่าไม่ดีผู้ ตัดสิน ในสนามก็แยกออกมาครับให้สู้กันต่อ นะครับ วางแข้งซ้ายไป ไม่โดนครับดึงกลับได้รุ่งนภา นะครับลุงนภา ขวาโดนตองโดนแน่เตะขวาลูกนี้ครับเอาครับเข้ามาเตะขวาได้เตะเข้าขวาเข้าซ้าย เราลุงนภาว่าไง ลุงนภาเตะเข้าขวาเหมือนกันคืนด้วยซ้ายเอาขวา
มันไม่ได้เล่นบ่มวยแดงนี่
คนละแหวกคนละทีครับ
ถามคือเปี้ยแท้
ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง
ไม่แน่ใจอะดิ
แล้วเข้ามาครับ นะครับลุงนภาก็ไม่ถอย น้องตองเดินเข้ามานะครับน้องตองนี่มีแข้งขวาไปแล้วนี่ครับ เติมด้วยขวาแล้วทีได้เติมหมัดขวา แข้งขวาเต็มเลย เข้าสนามที่จะดูเลย เข้าสนามครับเข้าสนามเดี๋ยว ให้ทีมแพทย์ของเราขึ้นัไปก่อนครับ
แต่ว่าม นมีหัวมาก่อน
แพทย์ของเราครับโอ้โห
ดีนะมีคนลงมาแต่มีคนลงมาเขาเจ็บตายเลยเนี่ย
แข้งขวาโดนปลายคาง
นี่ครับ
อ๋อ
นักมวยนอกยกแรกครับ
ครับ
ยังไม่ฟื้นเลยครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
เตะกระสอบไส้บ่นี่
เป็นกำลังใจให้ครับ ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ อ่านโดนอัดฉีดนะครับ เสด็จ
นายกเบียร์
ครับพี่น้อง
รับพวงมาลัยเลยครับท่านครับ แม่วันนี้ ทางด้าน เพชรสายพานนี่สวมแว่นมาเลยครับ มีคาถา เสกใส่มาด้วยครับประสิทธิ์ประสาทตาม นะครับครูบาอาจารย์สอนสั่ง นะครับ รุ่นนี้ ก็อยู่ประมาณ
เชน
30 กิโลกรัมครับ ตัดไม้คมนาม แต่วันนี้จะให้คมนามได้หรือเปล่าสำหรับทางด้านดีเซนน้อยครับสตงเข้าส่งเข้าประกวด วันนี้สตงนี่ยกหมู่บ้านเข้ามาเคลียร์เลยครับ จะสู้กับค่ายใหญ่ค่ายดัง จากเมืองกรุง ครับ นั่นก็คือเพชรสายพาน เกียรติจันจิ้ง น้ำเงินมีเดิมพัน2,000นะครับแดงมีเปล่า มี2,000นะครับ สำหรับทางด้านดีเซนน้อยมีเงินติด ปลายนวล2,000 บาท มีหรือเปล่าครับแดงครับ กรรมการธีรชาติศักดิ์ เดินเข้าไปแล้ว เอาละครับเข้ามา แม่อาวุธยาวๆนี่โดนแข้ง ขวาเข้าไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง น้ำมือแทงเข้าขวาก็ได้ แล้วฟันศอกขวาก็เหมือนกัน เริ่มไปแล้วครับเพชรสามพัน โอ้โห ลูกนี้ว่าไง เพชรสามพันนะครับดีเซลเล็กเกาะได้ตีเข่าได้หรือเปล่าแทงเข่าทีนึงโอ้แทงแบบนี้เขาบอกว่าเทงกระทุกฟันศอก เอาละครับ มวยสูสีกันนะครับ วางแข้ง ลูกนี้ถีบสปริงด้วยถีบเท้าครับออกได้ตีได้หรือไม่บอลไปติดเชือก กรรมการธีรชาติแจ้งออกมา สั่งให้สู้ต่อไปเอาหนึ่งคืนประสานแข้งไปอ้าว เล่นอาวุธยาวๆกันอยู่ถีบสปริงด้วยขวา เอามาหานะครับ ยังเข้าหาด้วยสำหรับสายพาน วันนี้โอ้โหขวาซ้ายโต้ด้วยขวาออกได้ตีเขาได้หรือไม่โอ้ย แม่ลูกนี้เหลี่ยมนะครับ หันไปหน่อย ดูว่าพละกำลังจะเป็นแบบไหน เข้ามายังเข้ามาเข้าไปลูกตีเห็นช่างแล้วดูว่าช่างจะเป็นยังไงบ้าง แม่เอา หนึ่ง นะครับตอนนี้ดีเซลเล็กเข้าไปเกาะได้ตีได้สายพานแม่ตีเซนจะเวียง ดีเซลแต่ดีเซลยังการทำตัวยังดีอยู่ การธีรชาติสั่งให้สู้ต่อไป โดนแข้งซ้ายลูกนี้ แยกออกมาเอาละครับแทงซ้ายอีกแล้วแทงซ้าย ซ้ายแม่ฟ้าผ่าตลอด รู้ว่าไฟเขียวขึ้นเลยครับ เอาละครับแข้งซ้ายของดีเซลเล็กแข้งขวา ตัวจับ นะครับ กรรมการชี้ขาด บนเวทีอาจารย์ ธีรชาติ เด็กนักมวยทั้งสองฝ่ายมาฟังกติกาแยกต้องแยก บอกชกต้องชกเข้าไปเลยก็ได้เอาครับแทงเข่าเหมือนกันตีเข่า ก็ได้เวียงโอ้ยเอาละครับยังไหวครับ กดมาแล้วฟันศอกให้ก่อนนะ ไปอีกแล้ว แม่เหมือนจะชนะได้เลยครับเหวี่ยงลูกนี้เข้ามากอดได้ตีได้ ตีเหวี่ยงไปเลย เข้า คืน ฟันศอก เอาละครับไผ่ที่เป็นไผ่ ระหว่างสายพันธุ์ เตะขวาเลย อ้าวโอ้พลาดไปครับสำหรับสอนพันครับโดนน็อกในยกที่ที่ก็น็อกเอาในยกที่
ครับคู่ที่สามครับพี่น้อง
ครับขอเสียงตบมือให้กับอบตคน
นี่ครับกองเชียร์
มุมแดงก็คือเพชรรุ่งเกียรติอนันต์ มุมน้ำเงินคือสอนหน่อยสอน
ครับไว้คู่
วันนี้ก็
เฮ้ย ไอ้เกี้ยว
ทุลักทุเลนะครับสำหรับ
สอนหน่อยสอนหน่อย
ทางด้านสอนหน่อย
สอนหน่อย เอาเลย
มงคลก็ต้องไปยืม
FC สอนหน่อย
ขจัดคอขอมา ว่าจะเป็นแบบไหน
พี่ตูเริ่มขยับเข้ามาใกล้เราเลย
ต่อย 5 ยก ต่อย3พัก2กรรมการตัดสินได้แก่อาจารย์ ธีรชาติ กรรมการตัดสินคู่นี้ครับ สำหรับสอนหน่อยก็ไหว้ผู้เสร็จสับเรียบร้อย ดูว่า เพชรรุ่ง วันนี้ กำลังซ่อน แม่ไม้มือไทยครับมีหลายรูปแบบในการไหว้ครูด้วยประสิทธิ์ประสาทโดยอาจารย์ที่สอนสั่ง โดยทีมสตาฟโค้ช ผู้ฝึกสอนของทางด้านแต่ละมุมนะครับ นี่วันนี้รักใครชอบใคร ตามใจชอบท่าน
พี่ชมพู่แหละเพราะว่าที่จริงพี่ชมพู่
นักมวยที่ชกแล้วไปรับค่าตัวด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรารอท่านอยู่ที่ จุดขายบัตรนะครับขอเชิญนะครับนักมวยครับ ช้าๆหน่อยครับ
กับผู้สองไม่ว่าง ไม่ต้องมาค่ะ
ถ้าช้าเดี๋ยวไม่จ่ายผู้ใหญ่เดี๋ยวว่า ไปรับได้เลยครับนักมวยที่ชกจบ
ไม่ต้องไปเอาค่าตัวเพชรรู้ว่าเดี๋ยวไปเอาให้
ดูนะครับดูว่ายกคู่นี้จะชก5 ยกหรือเปล่า การันตีได้ครับ มีรูปร่างที่สูงลอยกว่า
ไอ้นี่จะเดินไปเอาแล้วอะ
นะครับ วันนี้เจอมวยเจ้าถิ่น นี่ทีมไปเยือนนะครับนี่ครับ ตัดไม้คมน้ำกองเชียร์ของทางด้านสอนหน่อย คึก เชียร์ไม่ออกแล้วตอนนี้เชียร์ไม่ออกแล้ว นะครับ ปรบมือดังๆให้นักมวยทั้งสองท่านด้วยครับ กำลังบอกกติกา สากลของมวยไทยอยู่นะ เสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งครับสำหรับสอนหน่อย สอนหน่อยขยับมา โดนตัดล่างไปก่อนนะ เริ่มก่อนได้ ได้นะครับ ซ้าย ว่าไงครับเพชรคืนได้หรือเปล่า เอาครับ แม่ดูพละกำลัง นี่พี่เลี้ยงทางด้าน เอาละครับ เอาเดินกึ่งเข้ามาทีม หลังแพ้ เอาละครับเพชรล่า ยกนี้ยกที่หนึ่งดูว่าสัญญาณส่งไปแล้วครับ ดูว่า พี่เลี้ยงลงจากเวทีนะครับจะกอดเชือก ดับให้สอนหน่อยครับ เพชรโล แข้งขวา เอาละครับสอนหน่อยเอาคืนได้ไหม เอาละเห็นพลังยาง เข้ามาครับ เข้ามา ไปลุกเลย กรรมการเข้ามา ยังเข้าหาได้ไม่ใช่ เพชรลุงต่อยซ้าย ที่ว่าซ้ายทีนึง เหลืออยู่ประมาณ400 กิโลเมตร ไปแล้ว100 กิโลเมตร นะครับต่อไปที่ยกที่สองครับ ตอนนี้สติต่างคนต่างแล้วครับ ว่าจะแก้เกมแบบไหนเอาละครับยกที่สองเริ่มอาจารย์วรยศ อย่างเข้าหา เข้าได้เพชรลุง เพชรลุงเพชรลุง ได้ ต้อง แก้เกมก่อน หาว่าจะต้องหาลง เรา เอาละ สอนหน่อย สอนหน่อยดูว่าจะหาแบบไหนเข้ามา ลงได้ เดี๋ยวไป เอาละครับ เข้าระวัง ขวา ดึงลงแล้วขวา ได้เตะมาเอาสำหรับสอนหน่อย สอนหน่อย เพชร เพชรเข้ามา เข้าไปโดนรัวเยอะเข้าไปยังเข้าหาได้ครับสำหรับเพชรลูก เพชรลูก สอนหน่อย ดูจะมันสอนหน่อยเยอะซ้ายครับหาจังหวะ เอาละ เกมยังไง เตะขา เข้ามุม ขา เอาครับกรรมการ สู้ยังสู้ เอาละครับ สามหน่อย ลุกขึ้นมาได้ครับ เอาเร็ว เอาดูว่าจากกรรมการวรยุทธ์ ประมาณ
ครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ต่อไปก็จะเป็นมวย